สวัสดีครับผมผู้ไทยดำนะครับมื้อนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับเลาะชนบทแถวๆอีสานตอนเหนือกับแถวบ้านผมนี่แหละโควิดมากกับไปใส่บ่ได้ผมจะพาเลาะเบิ่งชนบทนะครับตามหมู่บ้านต่างๆที่อยู่ภายในจังหวัดสกลนครนะครับแล้วผมก็จะไปสุดอยู่ที่แม่น้ำสงครามแต่เป็นแม่น้ำสงครามคนละฝั่งกับทางบึงกาฬนะครับอันนี้จะเป็นฝั่งทาง จังหวัดอุดรธานีนะครับ ไปเบิ่งดูนะครับว่ารับแม่น้ำสงครามฝั่งทางผีนะครับทางจังหวัดอุดรธานีนี้ปริมาณน้ำจะไหลเท่าไหร่กับที่ผมจะไปอีมองหนึ่งก็คือเขาเอสสะพานข้ามเอ่อไปคำชะโนดนะครับซึ่งจะเป็นทางลัดจากอำเภอบ้านม่วงแลนเข้าอำเภอบ้านดุงนะครับไปเบิ่งกันครับ อันนี้กับผมก็จะใช้เส้นทางนี้นะครับแลนทะลุออกไปทางบ้านหนองกว้างนะครับ ไปติดตามเส้นทางการเดินทางไปพร้อมกันครับ
เว้าเป็นกรมายายเกี่ยวฟังน้ำเดียวเบิ่งก่อนนา เล่าเรื่องเล่าวความเป็นมาอีปู่อีย่า อีตาอีนายเป็นเรื่องจริง อิงตำนานเฮาลุหลานศึกษาไว้ พี่น้องเฮา เผ่าผู้ไทย สืบเสือสายมาแต่สิเลิง ผู้สั่งมา
ครับบ้านแรกนะครับอันนี้เป็นบ้านนาดูนนะครับบ้านนาดูนนี้ก็อยู่ในส่วนของอำเภอบ้านม่วงสกลนครคือกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปเลาะเบิ่งผมก็ไม่ได้มาดนแล้วนะครับ เป็นบ้านน้อยๆนะครับเป็นหมู่บ้านทางผ่านก้อนที่จะมุ่งหน้าไปที่ ตำบลหนองกว้างนะครับ บ้านนาดูนนะครับก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเที่ยงครับก็แน่นอนนะครับก็สิบ่เห็นผู้คนแน่นอนเพราะเขาก็ไปไห้ไปหน้ากันนะฮะ
ตะกา
ก็ได้ผ่านมากอะแวะมาเบิ้งซื้อๆนะครับแวะมาเบิ้งพาเพิ่นพามูมูมาเบิ้งบรรยากาศอีสานตอนเหนือนะครับ ก็จะมีร้านค้าอยู่ได้นี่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 แวะเบิ้งตลาดสดก่อนนี่ครับนี่บ้านนาดูนเพิ่นขายอย่างแน่นอนอันนี้เนาะ โอ้สวัสดี
ซ้ำองค์เจ้าฟ้า
ตลาดสดบ้านนาดูน <laughs> อะไรครับผม มีมะม่วง มะแตงมีมะม่วงมะแตงมีผักมีหนังเข้มเนาะ มีหนังเข้มสวัสดีเจ้าของร้านมื้อนี้ก็นอนอยู่เนาะ <laughs> แวะมาเบิ่งนี่เด้อหูยมีปลาแดะน้ำครับนี่ ปลาแดะชาวบ้านเอ็ดเอาเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปนะครับแล้วก็กระแบะไปเป็นถุง ก็เป็นตลาดน้อยๆเนาะ ก็พอได้ ขายอยู่เนาะ ช่วงนี้มันเทงอยู่เนาะคือผู้ผู้ใดเนาะ เข้าไปให้ไปหน้ากันต้องไปช่วงแรงๆนะครับก็มีมัมมีป่าเอาก็แวะมาเบิ่งตลาดน้อยๆนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปข้างในอีกจักหน่อยนึงครับเพราะว่าบ้านนาดูนนี่ก็ถือได้ว่า เออ เป็นหมู่บ้านบ่ใหญ่ปานใดครับเลาะกับเลาะแป๊บหนึ่งน่าจะได้อยู่นะฮะ ไปเลาะเบิ่ง วิถีชีวิตชนบทนะครับชาวบ้านที่อยู่ในเอ่อประเทศไทยเฮานี่แหละ น่าจะไปให้ไปหน้ากันเบิดนะครับ ถนนทางนี้น่าจะออกไปถนนใหญ่ครับ ไป นี่นะครับบ้านนาดูนนะครับจะเป็นบ้านบ่ใหญ่ครับบ้านเล็กๆนะครับ ก็ยังดีครับช่วงนี้แดดบ่มีครับนี่ บ้านดุงสี่สิบเอ็ดกิโลหนองเม็กแปดสิบเอ็ดกิโล ก็ไปบ้านดุงทางนี้ก็ไปได้ครับก็ตรงไปก็เป็นบ้านดุงนะครับแล้วก็เข้าคำชะโนดนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวตรงไปก่อนครับเดี๋ยวเลาะเบิ้งชนบทเลาะแถวนี้ก่อน ไม่ก็ยังมี เซเว่นอยู่ว่าทางนี้น่ะ สวัสดีครับขายเพลอ ขาย หมากมะเพลอ สุกแล้วบ่ จะปูเองบ่ ห่อทะเล สวัสดีครับ เห็นแต่ไหนยัง <laughs> อุดหนุนแน่อันนึงเอาเอาหนึ่งเท่าเลยนี่
ข้าววาด
สาวบาทเนาะโอ้นอนอยู่นี่บ่ปูเองบ่เนี่ยป้าเพิ่นปู อันบ่อันนั้นบ่ส่วนเจ้าน่ะป้าติโตขายสาวบาทเอาอุดหนุนย่ายไปอันนึง ปุแล้วก็ นอนเฝ้าผู้เดียวอยู่นี่แม่นบ่
แล้วก็ผัวเลยเนาะ
ฮะ <laughs> อ่ายี่สิบบาทครับอุดหนุนเกษตรกรบ้านเฮาครับก็เห็น มีหยังขาย อันไหน โอ้ฟ้าบ่ ขอบคุณครับขอบคุณครับไม่มีฟ้านำตัวนี้ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับอ๋อส่วนเจ้า นึกว่าย่ายอย่างเนาะอันนี้เนาะ <laughs> ส่วนเพิ่นจะปุอยู่นี่เนาะปุประมาณไร่หนึ่งเนาะ อืมขายดีอยู่ตัว พอพอได้ขายอยู่เนาะโอ้ย สามหม้อล่ะป้าติตัวดีก็ไปเอ็ดงานกรุงเทพ <laughs> เอาเขาพูดหลายๆเด้อกับปูมะอุมะอึน้ำตัวนี้ มะอึครับฟักทอง ปูเองขายยังไงนี่ โอ้สาวบาทเนาะโอ้เดี๋ยวขากลับเดี๋ยวขากลับถ้าผ่านทางนี้เดี๋ยวเดี๋ยวสิแวะซื้อเดี๋ยวสิออกไปทางพูนครับแม่น้ำสงครามบุหลับบ้านห้วยทรายเอาไปก็เด้อสาบาทนี้เอาครับไปก่อนครับวันนี้เดินทางต่อ กะแวะอุดหนุนเกษตรกรนะครับให้มีรายได้ ใครเห็นผ่านมาทางนี้นะครับก่อนเข้าบ้านเอ่อหนองกว้างนะครับอยู่ขวามือแวะซื้อในเด้ออุดหนุนเกษตรกรนะครับผมต้องเดินทางเข้าไปน่าจะผ่านบ้านหนองกว้างครับเดี๋ยวไปเบิ้งไปเบิ้งหน้าเขาเอ็ดหน้าอย่างน้อนะครับบ้านหนองกว้างนี้ขึ้นซื้อเหลืองเอ็ดหน้าเดี๋ยวเป็นหน้าอย่างไปเบิ้งน้ำกันครับ ไปกันเด้อยายเด้อ โอ้ยไม่ลดหลายครับ
เสือพักแผ่วแนวพักโบ เป็นเน่เป็นโพ ซื้อพงพัน เป็นพี่น้องอยู่โฮมบ้าน ตูมลุลานเบิ่งแยงเดียวไป
ฮอดแล้วครับบ้านหนองกว้างนะครับ บ้านหนองกว้างก็ขึ้นซื้อเรื่องการเอ็ดหน้าเกลือนะครับ กะชาวบ้านกะนิยมที่จะเอ็ดหน้าเกลือนะครับเพราะว่า ทำง่ายขายคล่องนะครับก็จะมีรถเอ่อสิบล้อรถพ่วงนะครับมารับ มารับไปขายต่ออีเทอหนึ่งนะครับเพื่อที่จะนำเข้าโรงงานอุตสาหกรรมผลิตเป็นอ่า เอียงต่างๆหน้าๆนะครับที่ใช้ส่วนประกอบของเกลือนะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปย่างเบื้องจากหน่อยนะฮะ หน้าเกลือหน้าเกลือนะครับมันจะมีแบบเอ่อแบบแบบเกลือแบบหน้ากับเกลือแบบต้มนะครับ โอ้เรากำลังเก็บเกลือเลยครับเก็บเสร็จแล้วเอาไว้ซอบนี้ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเก็บเกลือนะครับ นาเกลือนะฮะนาเกลือก็เป็น เอ่ออาชีพที่สร้างรายได้ให้ชาวบ้านหนองกว้างนะครับ กับบ่ต้องไปเฮ็ดงานกรุงเทพเนาะสบายอยู่บ้านเฮานะครับ ทรัพยากรหลายนะฮะอันนี้ก็อันนี้ต้องเอาไปตาอีบ่ ผมผมลงไปได้บ่นี่ลงไปได้อยู่เนาะ เอาไปตะเอาไปตะอีนบ่นี่ รู้บ่ต้องตาอันนี้เป็นเกลือเกลือหยังนี่เขาเอิ้น
เกลือตาก
เกลือตากบ่
เกลือตากดิน
เป็นเกลือตากขี้ดินเนาะ โอ้ มันเค็มบ่มันเอาเข้าปะได้เลยบ่นี่
โอ้บ่ได้
บ่ได้ <laughs> ยังกินบ่ได้เด้อครับ
กินบ่ได้ มันมันเค็มมันขมโพด
มันเค็มมันขมต้องเอาไป ฟอก
มันเป็นบางบ่อบางบ่อกะ
อ๋อ
นี่เฮ็ดปลาแดกได้ตรงทั้งนั้น
โอ้แต่อันนี้เอาเขาเอาไปเอ็ดอย่างไง
บ่ฮู้เลย
บ่ฮู้กันแต่เขารับซื้ออยู่บ่
เขารับซื้อเขาเอาไปล่างอีกล่างแล้วเขา
เขารับซื้ออยู่ อ๋อเขาจะไปล้างแล้วเขาก็อาจจะเขาน่าจะไปฟอกขาวคอยว่าน่ะ
ครับครับ
นี่ครับอันนี้เขาเอิ้นว่าเกลืออย่างก็คือเกลือเกลือดำ
ครับ
เขาเอิ้นว่าเกลือดำครับนี่ รสชาติเค็มนะครับเข้มแน่นอนแต่เพื่อนบอกว่าบ่ต้องกินดอก <laughs> มันมีแต่ขี้ตมนะครับ รสชาติจะเค็มนิดนึงนะครับ
เกลือที่เขากินคือเกลือต้ม
เกลือที่เรากินคือเกลือต้มเกลือนี้เอาเป็นเกลือโรงงานอุตสาหกรรมครับ
ครับ
โรงงานอุตสาหกรรม
บ่ฮู้ว่าเขาเอาไปเฮ็ด
อาจะถ้าเจ้าตะเกลือนี้ตะมาดนแล้วบ่
แต่ตั้งแต่พุ่นแล้วเขาขึ้นบ้าน
สามเดือนมอจักเดือน เขา
ตั้งแต่ฝนหยุดพุ่นละ
แต่ฝนหยุดโอ้มันสิสามเดือนแล้วตัวนี้กว่าจะได้เก็บเกี่ยวครับลำบากคือกันครับแต่ก็ยังดีครับอาชีพนี้ก็ก็ยังอยู่บ้านเฮาอยู่นะครับ ยังอยู่บ้านกับพ่อ พอได้กินก็ก็ถือว่าก็ถือว่าโอเคเนาะโอเคอยู่ พอได้ผ่อนวีโก้อยู่ <laughs> อันนี้ก็หน้าเจ้าวะนี่โอ้
จะมีตัวรับจ้างเพิ่นเป็นแต่เฒ่าแก่เพิ่นบ่ยังบ่เขา
โอ้ เบิ่งในเด้อสะเอ้าอู้หน้าตรงนี้ก็เป็น เป็น กระสอบกระสอบครับคือจัดเรียงเรียบร้อยแล้วนะครับ จัดเรียงเรียบร้อยแล้วเป็นกระสอบ เพื่อนว่าถ้าจะกินได้นะน่าจะเป็นเกลือแบบเอ่อ เกลือต้มเป็นแบบเกลือต้มนะครับเกลือต้มนี้อยู่แถวนี้ จักอยู่หมองไหนเด้อ <laughs> เดี๋ยวผมเบิ่งเกลือหน้าก่อนนะครับอันนี้คือเกลือหน้า เกลือหน้าก็จะสุดลูกหูลูกตาเลยครับขาวโพลนเบิดเลยนะครับเกลือก็จะสูบจากไตพิภพไตบาดาลนะครับสูบน้ำเค็มมาแล้วก็เอามาตะแดดอีเธอหนึ่งตะแดดเสร็จแล้วก็นี่ครับ ตะจนกว่ามันจะตกตะกอนนะฮะตกตะกอนออกเป็น ขาวๆสินะครับ ตกขาวๆ ถ้าขาวโพลนเบิดนี่คือแห้งแห้งสนิทเลยกะ นี่แหละครับไซส์ตัวนี้ ขูดเลย ไซส์ตัวนี้ขูดได้เลยครับนี่ เป็นเล็กขูดแต่ตัวนี้ยั่งครับ คือบ่ใช้ รถยก บ่มีเห็นปะ <laughs>
ต้องเอารถไถ
ต้องเอารถไถมามาเกตเอาเนาะ
โคตรบ่ได้
บ่ได้บ่
บ่ได้
บ่ได้มันหมุนเนาะมันสีดำเลยแหละ
มันดับกว่านี้แล้ว
แม้แห้งดำกว่านี้
ดินเตียนเละ
อ๋อนี่ครับ
มันลม
อันนี้เกลือเกลือตัวนี้ยังกินบ่ได้ครับเกลือตัวนี้ต้องนำไปที่โรงงานอุตสาหกรรมอีกเทื่อนึงนะครับ เป็นกระสอบยาวเลยครับผมยาวสุดลูกหูลูกตาเลย
มันเหลือบ่งาม
มันเกลือบ่งามอายเพิ่นวะ
คือว่าเราแก่มีลงละ
อ๋อต้องเอาไปล้างก่อนโอเค เกลือนี้ใช้ได้ครับ แต่ก็ต้องแต่ก็ต้องล้างก่อนนะครับต้องเอาไป ล้างทำความสะอาดคือก็เป็นการฟอกเกลืออีกเทื่อนึงนะฮะ ถ้าพูดได้ยินเสียงสูบน้ำตุ๊บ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 นี่คือสายยางนะครับที่สูบสูบมาจากใต้ดินนะฮะ แล้วก็เอามาตากไว้กะเอสหลายๆพื้นที่กับเอสคือกันครับแห่งบ้านดุงนี้ก็มีคือกันบ้านดุงแห่งหลายนะฮะบ้านดุง ก็เป็นพื้นที่ที่ว่าถือว่าใต้พิภพนี้น่าจะมี น้ำเข้มนะครับก็เลย สูบน้ำเข้มขึ้นมาเอสเป็นเกลือ ผลิตส่งโรงงานอุตสาหกรรมอีกเทื่อนึงนะครับ นี่คือกระสอบเกลือทั้งหมดนะครับเป็นเกลือดำ อายเพิ่นบอกว่าเป็นเกลือดำนะครับความเข้ม ความเข้มนี่เข้มแน่นอนนะครับแต่มันจะขมเพราะว่ามันมีขี้ดินต้องเอาไปฟอกก่อนนะฮะ เบิดระบอกกระสอบไหม มาเดี๋ยวเดี๋ยวจะตักซอยจะกระสอบหนึ่ง ก็ต้องตีมันอ้ออย่างซี่แหละครับอ้อง่ายเนาะ ท่านบ่ท่านบ่มีคนจับกันนี่ครับมีเครื่องมืออุปกรณ์เอาถือกล้องให้ค่อยซ่องเข้ามาซ่องเข้ามา บ่บ่เอาซ่องเห็นค่อยบ่ มา เอาได้ได้มากอะตักเกลือครับ ตักเกลือซอยเพิ่นในจักหน่อย โอ้สะดวกสบาย
รับเงินรับจ้างเพิ่นหรอก
ตักเกลือรับจ้าง โอ้ ให้มันได้จักสอบหนึ่งเด้อ ซอยกันพี่น้อง ตักคู่มือมันเนี่ยช่วงนี้เนาะเก็บเกี่ยวเนาะ นี่แหละครับ
ตัดคู่มือ
ตักคู่มือช่วงนี้ก็เป็นช่วงเก็บเกี่ยวเออ เต็มแล้วบ่นี่
พอแล้ว
พอแล้วอ่าคุณมาพอแล้ว โอเคครับ <laughs> ขอบคุณหลายๆ อ่ะ ท่านใดก็อยากจะมาลองทดสอบนะครับ ตักเกลือนะฮะก็มาได้เลยนะครับ ผมใส่เกลือบนี้ น่าจะเข้มกัดตีนแล้วบ่เนี่ย <laughs> หานั่งหาน้ำล้างตีนกันเข้มแล้วบ่เนี่ย <laughs> เกือบเกือบทะลุน้ำครับน้ำทะลุเกือบได้ โอเคครับนี่แหละครับหน้าเกลือนะครับผมพามาเบิ่งแบบคร่าวๆนะครับ อาจจะต้องเดินทางต่อนะฮะ เพราะว่าเอ่อบ้านหนองกว้างนี้เดี๋ยวผมมีเวลาผมจะพาไปเบิ่งบ่อต้มเกลือนะครับแล้วก็กรรมวิธีการเอ็ดเกลือถ้าเป็นไปได้ได้ถ้าเขาบอกเก็บเกี่ยวก่อนได้หรือว่าเขาเก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยวเสร็จเขาก็สูบเข้าใหม่นะครับ ป่ะเดี๋ยวมันจะค่ำจะมืดนะครับผมต้องเดินทางออกจากจุดนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปที่บ้านหนองกว้างอีกรอบนึงนะครับนี่คือเกลือนะครับ ขอบคุณครับไปกันเด้อ